Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ขอกราบนมัสการพระคุณท่าน และขอต้อนรับท่านคณะกรรมการจากมูลนิธิประทีปเด็กไทย หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความยินดียิ่ง สืบเนื่องมาจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการจัดหาสถานที่ตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มูลนิธิประทีปเด็กไทย หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้เข้ามาพบปะกับผู้อำนวยการและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ที่เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน นักเรียนสายชั้นอนุบาลรวม สามสิบห้า คน จำนวน สอง ห้องเรียน โดยกิจกรรมในวันดังกล่าว มีการบรรยายสรุปของสถานศึกษา คณะกรรมการจากมูลนิธิได้แนะนำโครงการ และเยี่ยมชมห้องเรียนอนุบาลเดิมที่เกิดปัญหาขึ้น พร้อมทั้งดูความเหมาะสมของสถานที่ที่จะจัดตั้งศูนย์ เข้ามาสำรวจบริเวณพื้นที่จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เหมาะสม ซึ่งทางมูลนิธิประทีปเด็กไทย เห็นชอบและอนุมัติสร้างอาคารประถมวัยจำนวนหนึ่งหลัง เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานที่เป็นประโยชน์แก่โรงเรียนและชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืน เนื่องจากห้องเรียนประถมวัยโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ไม่ได้มีอาคารแยก ยังใช้ห้องที่อยู่รวมในตัวอาคารของชั้นประถม ในปัจจุบันตัวอาคารเริ่มทรุดโทรม เนื่องจากได้รับงบประมาณการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และต่อเติมชั้นล่างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถือว่าตัวอาคารมีอายุเกินกว่า สี่สิบ ปี พบว่าเสาและผนังอาคารเริ่มมีการแตกร้าว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้เรียนในเรื่องของความปลอดภัย นอกจากนี้ในช่วงฤดูฝนของทุกปี เมื่อฝนตกหนัก น้ำจะท่วมเอ่อขึ้นมาบริเวณห้องอนุบาลทั้งสองห้อง ซึ่งเป็นจุดรับน้ำ ทำให้สร้างความเสียหายแก่อาคารเรียน และวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ แม้ว่าทางโรงเรียนจะปรับปรุงเรื่องระบบระบายน้ำอย่างไร ก็ยังพบปัญหาเรื่องน้ำท่วมเป็นประจำ ซึ่งห้องน้ำที่โรงเรียนได้ต่อเติมนั้น มีเพียงหนึ่งห้อง และไม่ได้แยกชายหญิง จึงไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ซึ่งนักเรียนอนุบาลจำเป็นจะต้องไปใช้ห้องน้ำของนักเรียนชั้นประถมที่อยู่หลังอาคารเรียน ซึ่งไม่สะดวกและคุณครูอาจดูแลได้ไม่ทั่วถึง ดังนั้น อาคารเรียนที่เหมาะสม และห้องเรียนที่เพียงพอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และทางโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่า ทางมูลนิธิประทีปเด็กไทย โดยความเมตตาของสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้ดำเนินโครงการสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาลมาโดยตลอด จึงมีความประสงค์เสนอขอรับการสนับสนุนงบดำเนินการจากมูลนิธิประทีปเด็กไทยในครั้งนี้ ซึ่งโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์เป็นโรงเรียนคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีทักษะในการอ่านการเขียนภาษาไทย และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง มีคุณธรรม และการดำเนินชีวิตเป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงในสายชั้นประถมวัย ได้นำหลักสูตรมอนเตสซอรี่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่เป็นการนำความรู้ไปให้เด็ก โดยไม่ใช่ด้วยวิธีการบอกให้อ่านหรือท่องจำ แต่เป็นการปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้และเติบโตไปตามธรรมชาติที่เขาเป็น ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างอิสระ และเลือกกิจกรรมที่เขาสนใจเองได้ ผ่านสิ่งแวดล้อมที่ครูจัดให้อย่างมีเป้าหมาย ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และมือ ไม่เน้นการท่องจำ แต่จะมีครูที่คอยให้คำแนะนำ และสาธิตการใช้อุปกรณ์การเรียนในครั้งแรก จนเด็กเกิดความเข้าใจและคุ้นชิน จากนั้นเด็กจะเริ่มเรียนรู้ด้วยตนเอง ส่งผลให้เด็กมีสมาธิมากขึ้น เข้าใจมากขึ้น และสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของมูลนิธิประทีปเด็กไทย หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ทางโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์จึงอยากนำแนวคิดการพัฒนาปัญญา โดยสถาบันพลังจิตตานุภาพมาปรับใช้ในโรงเรียน เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของมูลนิธิ เพื่อปลูกฝังและพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างถูกต้องเหมาะสม ในระดับชั้นประถมวัย ซึ่งเป็นช่วงวัยที่เรียนรู้และจดจำได้อย่างยั่งยืน ทางโรงเรียนจึงมีเป้าหมายที่จะนำการสานต่อการพัฒนาปัญญาไปสู่ในระดับชั้นที่สูงขึ้น รวมไปถึงพัฒนาคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงเป็นที่มาของการนำหลักสูตรของสถาบันพลังจิตตานุภาพ มาอบรมและประยุกต์ใช้ในโรงเรียน โดยมีหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรชินสาสมาธิ สมาธิชนะใจตนเอง ทำให้ทุกคนรู้จักการทำสมาธิแบบง่าย ใช้เวลาเรียนและปฏิบัติน้อยแต่ได้ผลมาก รู้จักวิธีการทำสมาธิ เอาชนะใจตนเอง นำสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมอบรมในหลักสูตรชินสาสมาธิ ที่ศูนย์ฝึกอบรมสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ สองร้อยแปดสิบ วัดเทพวิสุทธาราม เพื่อนำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน และนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรยุวศาสตร์สมาธิสำหรับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา เพื่อให้ได้รับการฝึกสมาธิอย่างถูกวิธี และนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปปฏิบัติเองได้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามแก่เยาวชน ให้มีใจรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นกำลังที่สำคัญจะช่วยพัฒนาตนเอง ครอบครัว สังคม ประเทศชาติ และพลโลก ให้เกิดสันติสุข เพื่อพัฒนาจิตใจเยาวชนให้มีความรับผิดชอบ ห่างไกลยาเสพติด และลดการใช้ความรุนแรง ซึ่งได้จัดการอบรมขึ้นที่โรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ และในปัจจุบันทางโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ก็ได้มีการปฏิบัติกิจกรรมวิทิสาสมาธิ เป็นการทำสมาธิแบบง่ายที่สุด เพียงทำครั้งละ ห้า นาที สาม เวลา ได้แก่ ช่วงเช้าหลังเคารพธงชาติ ช่วงบ่ายก่อนขึ้นชั้นเรียน และช่วงเย็นก่อนเลิกเรียน โดยทางโรงเรียนบ้านแสลงพันธ์ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก